ตัวควบคุมอุณหภูมิ STC 1000 เป็นสวิตช์เปิดปิดพร้อมเซ็นเซอร์อุณหภูมิ มี output 2แบบช่องหนึ่งสำหรับให้ความร้อนและอีกช่องสำหรับทำความเย็น ก่อนที่เราจะเริ่มเดินสายไฟให้เรียบร้อยตามที่เห็นบนหน้าจอ หากต้องการคุณสามารถต่อสายโหลดเดียวแทนที่จะเป็น2เส้น เมื่อเปิดเครื่องแล้วเครื่องจะทำการทดสอบตัวเอง อุณหภูมิห้องจะแสดงต่อไปดังที่คุณเห็นตอนนี้ เราเรียกมันว่าสภาวะปกติ หากมีการแสดงรหัสข้อผิดพลาดโปรดค้นหาวิธีแก้ไขจากเว็บไซต์ของเรา มาเรียนรู้คีย์ลัดกัน ภายใต้สภาวะปกติ กดปุ่ม Up เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิที่ตั้งไว้ มันจะกลับสู่สถานะปกติใน 2 วินาที กดปุ่ม Down เพื่อตรวจสอบค่า Hysteresis กดปุ่ม Power ค้างไว้ 3 วินาทีเพื่อปิดสวิตช์เมนบอร์ด ทำอีกครั้งเพื่อเปิดเครื่อง จะคืนค่าการตั้งค่าจากโรงงานได้อย่างไร กดปุ่ม Up และ Down ค้างไว้พร้อมกันเป็นเวลา 5 วินาที คุณจะเห็น YE บนหน้าจอ แล้วแสดงอุณหภูมิห้องใน 2 วินาที ด้านบนเป็นวิธีการใช้งานพื้นฐาน ต่อไปมาเรียนรู้วิธีการกำหนดค่าตัวควบคุมอุณหภูมิ STC 1000 ขั้นตอนแรกคือการเข้าสู่รายการเมนู กดปุ่ม Set ค้างไว้ 3 วินาที คุณจะเห็น F1 บนหน้าจอและไฟแสดงสถานะเซตจะสว่างขึ้น กดปุ่ม Set เพื่อตรวจสอบค่าที่มีอยู่ จะเปลี่ยนได้อย่างไร กดปุ่ม Set ค้างไว้ขณะกดปุ่มลูกศรเพื่อแก้ไข ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายคือ 0.1 องศา อัน1กดปุ่ม Up ค้างไว้เพื่อกรอไปข้างหน้ามันจะเคลื่อนที่ 1 องศาต่อวินาที กดปุ่ม Up เพื่อไปยังพารามิเตอร์ถัดไป ในการอัปเดตพารามิเตอร์อื่นๆให้ทำตามขั้นตอนด้านบน หลังจากตั้งค่าตัวเลือกทั้งหมดแล้ว คุณต้องกดปุ่ม Set เพื่อบันทึกข้อมูลและกลับสู่สถานะปกติ หากคุณไม่ได้กดปุ่ม Power ภายใน 8 วินาที ข้อมูลใหม่จะถูกยกเลิกและกลับสู่สถานะปกติ มี 4 พารามิเตอร์ในรายการเมนูฟังก์ชัน F1 คือค่าที่ตั้งไว้ของอุณหภูมิเป็นตำแหน่งปิดโหลดทั้งหมด F2 เป็นค่าส่งคืนอุณหภูมิแบบ 2 ทิศทาง มันคือ span หรือพิสัยหรือระยะทางจาก set point F1 บวก F2 คืออุณหภูมิที่คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงาน F1 ลบ F2 คืออุณหภูมิเริ่มต้นของฮีเตอร์ หากคุณต่อสายโหลด 2 ตัว F1 บวก F2 จะเป็นขีดจำกัดสูงสุดของช่วงอุณหภูมิเป้าหมาย F1 ลบ F2 คือขีดจำกัดล่าง ถ้าคุณต่อเฉพาะฮีเตอร์ F1 คือขีดจำกัดบนและ F1 ลบ F2 คือขีดจำกัดล่างของช่วงเป้าหมาย หากคุณต่อสายเฉพาะคอมเพรสเซอร์ F1 บวก F2 คือขีดจำกัดบนและ F1 คือขีดจำกัดล่างของช่วงเป้าหมาย เนื่องจากความร้อนตกค้าง ความเฉื่อยของการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเป็นปัจจัยหนึ่งที่คุณควรคำนึงถึง ดังนั้นตัวควบคุมอุณหภูมิ STC 1000 จึงรักษาช่วงอุณหภูมิให้ใหญ่กว่าช่วงตามทฤษฎีเล็กน้อย ไม่ว่าคุณจะต่อสายโหลดเพียงครั้งเดียวหรือทั้งคอมเพรสเซอร์และเครื่องทำความร้อน F3 คือเวลาป้องกันเพื่อชะลอการสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ เพราะหากคอมเพรสเซอร์ของคุณสตาร์ทและหยุดบ่อยครั้งในระยะเวลาอันสั้น คอมเพรสเซอร์จะเสียหายได้ง่ายขึ้น F4 ใช้เพื่อแก้ไขอุณหภูมิที่วัดได้ ข้างต้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานและการตั้งค่า เจ้าของรีเลย์คู่สวิตช์อัจฉริยะ STC 1000 นั้นทรงพลังมาก เหมาะสำหรับตู้ปลาโรงเรือนและงานหลายประเภท อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตู้ฟักไข่ เพราะไม่สามารถควบคุมกำลังของโหลดได้ และอุณหภูมิผันผวนกว้างเกินไป ขอแนะนำให้ใช้ controller RC113M สำหรับควบคุมตู้ฟักไข่แทน เพราะสามารถควบคุมกำลังโหลดผ่านอัลกอริทึม PID เพื่อให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นทีละน้อย ในขณะเดียวกันก็นำความร้อนทิ้งน้อยลง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ช่วงความผันผวนของอุณหภูมิมีขนาดเล็กลง ตัวควบคุมอุณหภูมิพัดลมละลายน้ำแข็ง STC 9200 เหมาะสำหรับตู้แช่แข็งแบบ Walk-in ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของเราสำหรับผลิตภัณฑ์ทางเลือกอื่นๆ ขอบคุณ